สวัสดีครับพบกับผมซันนกกรง channel นะครับผม คลิปที่แล้วนะครับผมก็ได้แนะนำวิตามินไปตัวหนึ่งนะ ซึ่งก็มีรุ่นน้องคนหนึ่งนะครับผมก็ สงสัยนะครับผมว่ามันจะเป็นสารตกค้างอะไรหรือเปล่านะครับผมก็มาบรรยายให้ฟังในคลิปนี้นะครับผม ตัว G4 นะครับผมมันสกัดด้วยสารธรรมชาตินะครับผมเพราะฉะนั้นนะ มันจะไม่มีสารตกค้างใดๆตกอยู่ในตัวนกนะครับผมแน่นอนนะครับผม เราเป็นการใช้สารสกัดที่ทำมาจากพวกผลไม้อะไรประมาณนั้นมากกว่านะครับผมไม่ได้เป็นสารที่ว่า มันจะตกค้างต่อตัวนกเป็นสารอันตรายไม่ใช่นะครับผม วิธีใช้ก็อธิบายไปในคลิปที่แล้วก่อนนะให้คลิปที่แล้วๆนะคลิปนี้ก็มาบอกว่ามันไม่ได้เป็นสารตกค้างนะครับผม สบายใจได้ในตัวนี้นะครับผมและอาหารนะครับผมซูพรีมที่บอกไปนะผมใช้แล้วดีก็เลยออกมาบอกต่อนะครับผมเพราะว่ามันเป็นตัวผลไม้รวมที่ดีนะครับผม แล้วก็ นกใครที่กินแล้วขี้ชอบติดตูดนะครับผมอันนี้ผมก็มาแก้ปัญหาให้นะเพราะหลายคนเจอนะขี้นกขี้ไม่ดีขี้ไม่สวยนะครับผม กล้วยก็มีปัญหานะครับผมถ้ากินกล้วยที่มันสุกเกินไปนะมันจะเป็นน้ำตาลแบบนั้นนะ ขี้มันจะไม่ดีนะครับผมถ้าอยากให้นกขี้ดีเพื่อนๆต้องเลือกกล้วยที่หามๆนะครับผม กล้วยหามหามงามที่พอสุกอ่ะพอเหลืองจากลูกสองลูกใช่ไหมพอเอามาใช้นะครับผมนกจะขี้ดีขี้สวยนะครับผมแล้วก็ เลือกอาหาร ที่ไม่มีจำพวกเนื้อสัตว์อะไรประมาณนั้นนะครับผมเพราะถ้ามีนะผมสังเกตแล้วขี้มันจะหมิ่นนะครับผม ถ้าเราอยากให้กินเนื้อสัตว์เนื้ออะไรแบบนี้เราก็ ไปหาของสดหาหนอนหาอะไรก็ได้นะครับผม จากการทดลองแล้วเราต้องหาของที่มันสดนะครับผมเพื่อ สุขภาพของนกด้วยนะครับผมนกจะได้แข็งแรงอยู่ตลอดเวลานะครับผม เหมือนที่บอกไปนะครับผมใครไปธุระต่างจังหวัดนานๆนะครับผมเราก็ดูกล้วยนะครับผมวิธีผ่ากล้วยก็สำคัญนะถ้าว่าเราไปต่างจังหวัด ไกลๆนะครับผมเราก็แก้ด้วยวิธีการเอากล้วยไปใส่นะครับผมแล้วก็เรา บุงเรากรีดสี่เหลี่ยมนิดเดียวนะครับผมเพื่อให้นกมันได้ปอกกินไปเรื่อยนะครับผม แล้วก็มันไม่เน่าไม่เสียไม่เร็วเกินไปนะครับผมเพื่อนๆนึกออกไหม ปกติเราจะผ่าสี่เหลี่ยมใหญ่เพื่อให้นกได้กินเร็วนะครับผมได้กินหมด แต่ถ้าเราไปต่างจังหวัดหรือไปไกลๆนะครับผมเราก็ ผ่าเล็กๆนะครับผมผ่าเล็กๆน้อยๆนะให้นกกินไปเรื่อยๆนะครับผมแล้วก็จะอยู่ได้นานได้ยาวใส่อาหารใส่น้ำใส่ทุกอย่างอัดให้เต็ม เผื่อว่าใครไปต่างจังหวัดไง ผมก็เลยได้หาวิธีนี้มาบอกให้เพื่อนๆได้รู้ได้รับทราบกันนะว่าเอาไปใช้ได้นะครับผม เห็นไหมกล้วยที่เขาผ่านะครับผม ผ่าเล็กคือเราไปต่างจังหวัดไอ้นกมันกินทีละนิด ถ้าผ่าใหญ่ก็คือปกติสี่เหลี่ยมปกตินะกล้วยนะ ทีนี้นกมันก็จะกินได้นะครับผมเพราะว่าเพื่อนๆสังเกตได้ดีนะ มันมีหลายอย่างนะเพราะว่าขนาด สับปะรดเห็นไหมเรายังต้องมาบั้ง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 ให้นกกินง่ายเลยครับผม บั้งยังไงบั้งให้เป็นตาหมากรุกเล็กๆนะครับผม เลยนกจะกินได้เพื่อนๆลองคิดดูว่าถ้าให้สับปะรดทั้งอันนะ มันจิกไม่เข้านะครับผมเพราะว่าสับปะรดนะมันเป็นกากมันเป็นใยนะครับผม นก มันกินยากนะครับผมมันมีแต่ปากนะมัน ควันกามอะไรมันไม่ได้ใหญ่เหมือนของมนุษย์นะครับผมเพราะฉะนั้นนะ ช่วยซอยบางๆซอยเป็นตารางหมากรุกแล้วก็เอาไปให้นกกินนะครับผม ทุกอย่างนะเพื่อนๆลองคิดดูนะผมเห็นหลายคลิปแล้วบางคนก็ มีสับมะละกอก็มีนะบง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  ทำเป็นตาหมากรุกก็มีแต่ว่ามะละกอไม่ต้องนะสำหรับผมมะละกอ นกมันกินเองได้นะครับผมไม่ต้องไปบั้งนะมะละกอ แล้วก็ขอเสริมอีกสักนิดนะครับผมไม่ต้องไปท้อนะครับผมเรื่องนกกรงหัวจุกกำลังจะปลดล็อกนะครับผมมันต้องใช้เวลานะผมก็รู้นะครับผมว่าเขา พยายามอย่างเต็มกำลังนะครับผมที่แต่ว่ามันก็ผลัดไปเรื่อยๆเป็นระยะระยะมันก็มีนะครับผมแต่ว่าพวกเรานะ ตั้งใจจดจ่อได้เลยนะครับผมก็เฝ้าเหมือนกันนะผมก็รู้ว่าเพื่อนๆผิดหวังเหมือนกันนะครับผมเพราะว่า มันเลื่อนมาหลายครั้งมันเลื่อนมาหลายรอบนะครับผม เพราะว่าเขาทำยากไงมันเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตนะครับผมก็ค่อยๆแก้กันไปนะครับผมทีละนิดนะ พอบอกว่า26 27จะปลดแล้ว พอถึงเลื่อนไปอีก3 เดือนนะครับผมมันก็ได้ฟีลลิ่งเหมือนยังไงอ่ะเหมือนถูกทิ้งเลยนะครับผมอันนี้นะครับผมเราก็ต้องเข้าใจด้วยนะว่าเขาปลดล็อกยากนะครับผมเขาก็เลย เลื่อนไปก่อนนะ แต่ผมก็เชื่อนะว่าเขาก็พยายามอย่างเต็มที่นะเพื่อให้นกกรงหัวจุก ปลดล็อกและก็กลับมาได้อย่างดีนะที่ทุกคนไม่ต้องกลัวกันนะครับผมเพราะว่าทุกคนที่กลัวตอนนี้คือกลัวว่าแขวนอยู่แล้วมาโดนจับนะครับผม ถามว่าเป็นไปได้ไหมมันก็เป็นไปได้นะครับผมเพราะว่ามันก็เหมือนของสิ่ง ที่ผิดกฎหมายนะครับผมแต่ถ้าเป็นสิ่งที่ถูกกฎหมายเอามาแขวนยังไงใครก็ไม่สามารถ จับปรับเราได้นะครับผมแต่ตอนนี้ยังไม่ปลดเขายังสามารถจับและปรับเราได้นะเราก็ต้องติดตามข่าวและอัปเดตข่าวอยู่ตลอดนะครับผมก็ขอบคุณน้องๆเหมือนกันนะครับผมที่เข้ามาให้กำลังใจผมว่า เขาติดตามพี่ไว้เพื่อที่ว่าจะได้ยินข่าวแรกๆเลยนะว่าก็ปลดล็อกนกกรงนะหลากหลายคนก็บอกว่า ข่าวเงียบมากนะครับผมกว่าจะประกาศจะอะไรนี่คือ ไม่ค่อยรู้กันนะบางคนก็ติดตามจากผมผมก็ขอบคุณด้วยนะครับผมก็ได้มาจาก FC ในช่องนะครับผมเขาก็ส่งมารายงานส่งมาบอกนะผมจึงมีข่าวสารเอามาบอกนะครับผม เพราะผมตาเดียวบางทีผมก็ไม่ทันนะครับผมก็ขอบคุณด้วยเหมือนกันนะครับผมที่ เอ็นดูนะช่องเล็กๆน้อยๆช่องหนึ่งช่องนี้นะครับผมไม่ได้เติบโตไปทีละนิดนะครับผมและให้คงทนคงนานนะครับผม ก็ขอบคุณทุกท่านด้วยเหมือนกันนะครับผม แต่สำหรับผมนะครับผมก็พูดในที่ฐานะที่ผมเลี้ยงนกด้วยนะครับผมว่า เพื่อนๆเลี้ยงตามบ้านนะครับผมไม่ค่อยมีปัญหานะครับผม ไอ้ที่บอกว่าไม่มีปัญหาคนเลี้ยงตามบ้านนี่ผมคิดว่าเจ้าหน้าที่เขาก็รู้นะครับผมว่ามันเป็นสัตว์เลี้ยงเหมือนหมาเหมือนแมวนะครับผม จึงจะไม่ค่อยจับนะครับผมจะจับเมื่อไหร่จะจับก็ต่อเมื่อค้านะครับผมค้านะครับผมค้าขาย ถ้ามันมีเรื่องค้าขายนะครับผมเพราะว่านกที่เขาบอกว่าจับมานะครับเขาจะตีเป็นนกป่านะครับผมนกป่าก็คือจับจากป่าออกมาสู่ชุมชนออกมาสู่ตลาดออกมาสู่ที่ มนุษย์เรานะครับผม เพราะฉะนั้นนะครับผมเจ้าหน้าที่เขาก็ทำตามหน้าที่เขานะครับผม ผมมีข้อแล้วแต่ว่าเขาไม่ค่อยมาจับหรอกครับบ้านถ้าไม่ค้าไม่ขาย ไม่โดนใบสลิปไม่โดนใบอะไรแบบนี้นะครับผม เพื่อนๆก็ระวังกันด้วยนะครับผมเรา เลี้ยงเฉยๆก่อนนะอย่าเพิ่งขายนะครับผมถ้าขายเมื่อไหร่เพื่อนๆจะ เป็นที่หมายตาทันทีนะครับผมเพราะมันยังไม่ได้ถูกกฎหมายรอให้ถูกกฎหมายเลยจะเล่นได้ตามเสรีนะครับผม สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ด้านล่างด้วยนะครับผม ลาไปก่อนสวัสดีครับ